ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูจ๋านะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ เด็กๆเอาแบบฝึกหัดขึ้นมาเลย หลังจากที่เด็กๆดูคลิปการสอนเสร็จแล้วเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกันนะคะ เด็กๆเปิด แบบฝึกหัดหน้าที่17ค่ะลูก เขาถามว่า เรามาดูต่อนะคะ เรามาดูต่อเป็นการจับผิดภาพ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะเด็กๆเคยทำไปแล้ว ให้เด็กๆหาจุดแตกต่างนะคะลูก จุดแตกต่างนะคะ หน้าต่างแล้วก็ พุ่มไม้ ผม หน้าต่างของที่บ้าน ลายของพื้นดิน แล้วก็รั้ว โอเคนะคะก็ให้มาภาพที่1กับภาพที่2นะคะลูก ก็ถามว่าทั้งสองภาพมีจุดใดบ้างที่แตกต่างกันนะคะ นั่นก็คือ1หน้าต่างหอคอย หน้าต่างหอคอยแล้วก็พุ่มไม้ แล้วก็หน้าต่าง เก็บของ ถ้าไม่พอขึ้นบรรทัดใหม่นะลูก แล้วก็เส้นผมแดง แล้วก็เงาถนน แล้วก็รั้วไม้นะคะ เด็กๆบันทึกลงไปได้เลย ต่อมาก็ถามว่านักเรียนได้รับประโยชน์ใดจากการทำกิจกรรมนี้นะคะ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ได้ฝึกทักษะ การสังเกต นำไปใช้ใน การสังเกต นำไปใช้ในการสังเกตสิ่งต่างๆ สิ่งต่างๆรอบตัว โอเคเด็กๆบันทึกลงไปได้เลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งงานเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ